นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องอยู่กับแม่ก็มีปัญหาและอยู่กับแฟนก็มีปัญหาเหมือนกันมีคนมาปรึกษาว่ามีเรื่องอยากปรึกษานะคะตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงค่ะคนหนึ่งก็แม่คนหนึ่งก็แฟนอยู่กับแม่แม่ก็บ่นแต่เรื่องที่ไม่ควรบ่นอยู่กับแฟนแฟนก็งอนไร้สาระแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะงอนแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หายงอนแต่บางเรื่องก็ไม่ควรงอนก็งอนเฉยเลยทำยังไงดีคะเรื่องราวนี้ดูเหมือนจะแก้ง่ายแต่แก้ยากพอสมควรคือบางครั้งเนี่ยเราอยู่คนมากมายเราอยู่คนเดิมๆหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งเราอยู่กับตัวเราเองเราก็จะมีปัญหากับตัวเองผู้คนรอบข้างอยู่เป็นประจำสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีอารมณ์ที่ซัดสายไปในแต่ละวันบางทีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงอารมณ์แปรปรวนนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วการสังเกตก็คือเราจะต้องสังเกตจิตใจตัวเองก่อนว่าทำไมถึงไม่ชอบเขาในการที่เขารู้สึกแบบนั้นหรือแสดงอารมณ์แบบนั้นทำไมเราถึงมีปฏิกิริยาที่เราไม่ชอบเขาเป็นเพราะอะไรนั่นคือสิ่งที่เราจะย้อนกลับมาถามตัวเองจริงๆว่าการที่เราจะอยู่ร่วมกับคนแบบนี้เนี่ยเราต้องปรับตัวยังไงบ้างบางทีเราอาจจะต้องเอาหูเอานาเอาตาไปไล่บ้างหรือว่าบางทีเราอาจจะต้องเพิกเฉยหรือว่าทำเป็นไม่สนใจบ้างถ้าเกิดสมมติเราสนใจทุกๆเรื่องหรือว่าเราเอาทุกๆอย่างมาเป็นอารมณ์และเอาทุกเรื่องเก็บมาคิดเนี่ยมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราจริงๆเราอาจจะเป็นโรคคิดมากโรคประสาทโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าบางครั้งชีวิตก็มีอะไรไม่ได้ดั่งใจเราไปทั้งหมดบางครั้งแม่อาจจะขี้บ่นบางครั้งแฟนอาจจะขี้งอนผมเชื่อว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้เป็นดั่งใจเราได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำก็คือพยายามเข้าใจเขาพยายามเรียนรู้กับเขาว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตเขาเป็นคนแบบไหนเรียนรู้จากเขาจริงๆเรารู้จักเขาผ่านการที่เขาทำแบบนั้นพูดแบบนั้นหรือคิดแบบนั้นเราจะไม่รู้จักคนอื่นผ่านการที่เราคิดเองเออเองอย่างเช่นเราตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะแบบนั้นนะโดยผ่านความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาหลายคนเนี่ยพยายามรู้จักคนอื่นผ่านความคิดตัวเองหมายความว่าเราไม่ได้เปิดใจรับฟังจริงๆว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตเขาเป็นคนยังไงจริงๆบางครั้งมันเกิดจากความอคติของเราเราชอบเขาที่เขาเป็นแบบนี้เราก็เลยมองว่าเขาดีบางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นคนดีทั้งหมดบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แย่ทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งบางคนอาจจะมีดีมีแย่สลับกันไปคละเคล้ากันไปแต่สิ่งที่เราควรจะโฟกัสในคนคนหนึ่งเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาทำในทุกๆวันชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติว่าชีวิตประจำวันเขาไม่ค่อยดีเขาค่อนข้างที่จะสำมะเลเทเมา โกหกชอบขโมยของเราก็น่าจะตัดสินเขาได้ระดับหนึ่งว่าในอนาคตเขาไม่น่าจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงหรือบางคนพยายามฝึกความอดทนฝึกวินัยพยายามเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ทำอะไรเลอะเทอะมีอะไรก็จัดเก็บหรือว่าทำให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นเราก็สามารถคาดการณ์ในอนาคตเขาได้ว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิตในระยะยาวมากยิ่งขึ้นประสบการณ์ในชีวิตกำลังมาบอกกับเราว่าเราควรจะเข้าใจผู้คนผ่านการตระหนักรู้ผ่านการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้กับชีวิตมามากมายสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้อย่างแรกเลยก็คือสิ่งต่างๆเราต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของเราเราต้องมองคนให้ออกดูคนให้เป็นเขาบ่นเพราะว่าอะไรเขางอนเพราะว่าอะไรบางครั้งเขาบ่นเพราะว่าเราไม่ดีหรือเปล่าหรือเขาบ่นเพราะว่าเขาบ่นอย่างนั้นเขาอาจจะเป็นคนชอบพูดมากบ่นอะไรไปเรื่อยก็เป็นไปได้เหมือนกันเราต้องดูเหตุผลว่าเขาบ่นเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรเหมือนกันเวลาคนงอนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขางอนเรื่องอะไรเขางอนเพราะว่าเราไม่ได้สนใจเขามากพอหรือเปล่าเขางอนเพราะว่าเราอาจจะทำอะไรไม่พอใจเขาหรือเปล่าเราต้องเช็คไปเรื่อยๆหรือว่าเขางอนเพราะว่าเป็นนิสัยของเขาเขาเป็นคนขี้งอนงอนจุกจิกเอะอะอะไรก็งอนสิ่งนี้เราก็ต้องสังเกตเช่นเดียวกันว่าเหตุผลที่แท้จริงในการงอนเนี่ยคืออะไรเมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วเราจะเข้าใจคนอื่นได้ว่าสิ่งที่ผู้คนกระทำในทุกๆขณะเขาก็ต้องการให้คนเข้าใจเขาเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันที่คุณต้องการเรียกร้องให้คนอื่นเลิกบ่นเลิกงอนสิ่งที่เขาต้องการก็คือให้คนเข้าใจว่าฉันก็อยากจะบ่นรับฟังฉันหน่อยสิอีกคนนึงก็บอกฉันก็อยากจะงอนรับฟังฉันหน่อยสิสนใจฉันหน่อยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการกระทำที่คล้ายๆกันแต่เราก็ขาดการตระหนักรู้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทุกการกระทำทุกความคิดมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเราต้องการมีตัวตนเราต้องการให้คนอื่นเข้าใจเราบ้างฉันเป็นของฉันอย่างนี้นะฉันมีความคิดอย่างนี้ฉันเลยอยากแสดงออกไปแบบนี้ฉันรู้สึกแบบนี้ฉันก็เลยแสดงออกไปแบบนี้เช่นเดียวกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ของผู้คนเนี่ยกำลังจะสื่อสารออกไปในทางคำพูดกริยาท่าทางสีหน้าแววตาเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งอีกคนหนึ่งได้รับรู้ว่าฉันเป็นของฉันอย่างนี้เพื่อเพิ่มอัตราตัวตนมากขึ้นเพื่อเพิ่มว่าทุกคนต้องยอมรับฉันคนที่อยู่แวดล้อมฉันควรจะรู้จักฉันในสิ่งที่ฉันเป็นแบบนี้แล้วแน่นอนว่าหลายๆครั้งเราก็จะทำให้คนอื่นเบื่อหน่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวการที่เราเป็นคนมีเสน่ห์การที่ทำให้เราเป็นคนที่มีคนอื่นชื่นชอบเราต้องรู้จักตัวเองเราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรแสดงออกอะไรคือสิ่งที่ควรเก็บบางครั้งก็แสดงออกได้บ้างไม่ใช่เก็บทุกอย่างแต่บางครั้งเราก็ควรจะเก็บไว้บ้างไม่ใช่ว่าจะแสดงออกไปทุกอย่างเราต้องเริ่มต้นที่จะปรับมุมมองในความคิดของเรามองปัญหาผู้คนคือสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจบางสิ่งได้มากยิ่งขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรับมุมมองมากขึ้นลองมองมุมกลับลองมองมุมข้างลองมองมุมไหนก็ได้ที่ทำให้เราได้เปิดใจ รับฟังเขามากขึ้นว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขามีนิสัยแบบนี้เพราะว่าอะไรบางครั้งแม่เราขี้บ่นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นห่วงเรามากเราใช้ชีวิตที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่าเราก็ต้องเข้าใจมากขึ้นว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีเหตุผลที่ดีนะเจตนาดีนะแฟนงอนเราบางทีเราอาจจะไม่สนใจเขาจริงๆก็ได้เราลองปรับความคิดเราให้เราสนใจเขามากขึ้นลองหาเวลามาคุยกับเขามากขึ้นหรือว่าเราอาจจะให้เวลาเขาน้อยไปหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เราต้องมาสอบทานเองอยู่เสมอเพื่อให้เราได้คำตอบจริงๆว่ามุมมองที่เรามองเนี่ยมันถูกหรือผิดอย่างไรสุดท้ายนี้วันหนึ่งเราจะมีความสุขกับชีวิตหากว่าเราเริ่มที่จะยอมรับสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่คาดหวังว่าเขาจะเป็นอย่างไรมองเขาอย่างที่เขาเป็นจริงๆผมคิดว่าประสบการณ์นี้เราทุกคนต้องเจอมันเป็นประสบการณ์ที่มีคนมาพูดกับเราว่าเธอไม่เข้าใจฉันจริงๆเหรอว่าฉันเป็นแบบนี้แล้วก็จะพูดอีกว่าไม่มีใครเข้าใจหรอกที่ฉันเป็นแบบนี้ไม่มีใครเลยที่จะเข้าใจฉันจริงๆตอนแรกที่ผมได้ยินคำนี้ผมก็กลับตระหนักรู้ว่าจริงๆบางทีเราไม่ได้เข้าใจเขาจริงๆหรอกเพราะว่าบางทีเราเอาสิ่งที่เราเป็นบรรทัดฐานที่เรามีไปยัดเยียดให้เขาให้เขาได้รับรู้ว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคุณเป็นคนไม่ดีคุณคิดไม่ดีคุณควรจะคิดในแง่ดีบางครั้งเราเอาตัวเองไปใส่เขาเราเอาความคิดเราที่มีความคิดระดับนี้ไปบอกให้เขาคิดแบบนั้นบ้างทั้งๆที่แต่ละคนก็แต่ละหนึ่งเขาไม่ได้เรียนรู้เท่าเราเขาไม่ได้ศึกษาหรืออ่านเท่าเราเราไม่มีทางที่จะไปบอกเขาได้เลยว่าเขาจะต้องมีความคิดแบบนี้หรือแบบนั้นเพียงแต่ว่าเรามองเขาอย่างที่เขาเป็นเรามองดูว่าแต่ละคนก็ใช้ชีวิตตามค่าเฉลี่ยที่ตัวเองรู้เมื่อเรารู้มากเราก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาได้มากเมื่อเรารู้น้อยเราก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาได้น้อยชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามนั้นเขาเรียกเหตุกับผลต้องตรงกันแล้วเราจะมองเขาแบบที่เขาเป็นจริงๆเราจะเข้าใจเขาว่าโอเควันหนึ่งเขาต้องเจอแบบนี้นะวันหนึ่งเขาต้องเจอแบบนู้นนะเพื่อให้เราเข้าใจว่าแต่ละคนต้องเดินตามทางที่ตัวเองเลือกเรามีหน้าที่แนะนำบอกสอนแล้วก็พยายามมองดูเขาและก็อย่าลืมที่จะมองดูตัวเองว่าเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราไม่ต้องสนใจว่าเขาจะเป็นยังไงเราดูสิ่งที่เขาเป็นแล้วนำมาปรับใช้กับตัวเองว่าดีหรือแย่อย่างไรผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ